ค่ะ วันนี้นะคะครูจะสอนนักเรียนนะคะ สร้างตารางฐานข้อมูลสินค้าเนาะ ฐานข้อมูลสินค้านะคะ เป็น Database ฐานข้อมูลสินค้าต่างๆนะ ทีนี้สร้าง teble นะคะ ทีนี้พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาที่ Access ใช่ไหมคะ ไอคอนสีแดงๆเนาะ Microsoft Access ให้นักเรียนเลือก Blank Database ก็คือ Database เปล่าๆเราก็ตั้งชื่อสมมติตาราง โทษค่ะ ตารางข้อมูล สินค้า นะคะครูก็เลือกที่เก็บก่อนนะคะสมมติครูเก็บไว้ใน Desktop แล้วกันอาจจะได้หาง่ายๆเนาะครูก็โอเค แล้วครูก็ create ค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนจะเห็นหน้าจอแบบนี้เนาะแล้วนักเรียนเนี่ยดูด้านขวาตรงนี้นะคะ ด้านขวาตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็น อะไรคะ ตารางเปล่าที่เป็น table เห็นไหมลูก นะคะ ตารางที่เป็น table อย่างเงี้ยคำว่า table 1 คือตาราง 1 ใช่ไหมคะ ครูก็ แต่วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะสร้างตารางเอง 1 ตารางนะคะ เราจะสร้างตารางเอง 1 ตารางดูชีต A2 เนาะ ครูเนี่ยนะคะจะขออนุญาตนะคะ ลบอันนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ delete โอเคนะคะ แล้วก็ ปิดไปclose ก่อนนะ แล้วก็ปิดไป ทีนี้ครูจะสร้างตารางใหม่ใช่ไหมคะ ครูก็มาที่ create ที่แปลว่าสร้างเนาะนะคะ ครูต้องการจะสร้างตารางฐานข้อมูลขึ้นมา 1 ตาราง ฐานข้อมูลขึ้นมา 1 ตารางนะคะ ครูก็ไปเลือกที่ table design ค่ะ เลือกตรงนี้ table design เห็นไหม ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา หน้านี้นี่นะคะ เป็นตารางของครูนะคะ ในตารางฐานข้อมูล ซึ่ง นะคะ ครูเนี่ยนะคะ ได้กำหนด ตารางต่างๆไว้ดังนี้ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวครูแชร์แท็บให้ ตารางสินค้า นี่ค่ะ ครูนะคะได้กำหนด นะคะกำหนด field ของข้อมูลหรือตารางของข้อมูลไว้ดังนี้ ครูเนี่ยวันนี้จะสร้าง 2 ตาราง นะคะ ตารางที่ 1 เป็นชื่อว่าตาราง อะไรลูก ข้อมูลประเภทสินค้าใช่ไหมคะ ครูก็ในตารางข้อมูลประเภทสินค้าของครูเนี่ยก็ประกอบไปด้วยรหัสประเภทสินค้า หรือนักเรียนอาจจะคิดว่ามันคือ 0102 อย่างเงี้ย ประเภทสินค้าของครูก็คือเครื่องดื่มอะไรลูกอาหารใช่ไหมคะ เครื่องดื่มอาหารเครื่องเขียนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ อยู่ในตารางประเภทสินค้า ส่วนตารางที่2เนี่ยตารางข้อมูลสินค้าเราเรียกว่า Field ใช่ไหมคะ field ของครูเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ก็ประกอบไปด้วยรหัสสินค้าหรือเรียกง่ายๆว่าบาร์โค้ด2ชื่อสินค้ายกตัวอย่างเช่น น้ำดื่มคริสตัลนะคะปากกาตาม้านะคะจำนวนสินค้าคือจำนวนสินค้าในร้านของครูเนี่ยในคลังของครูเนี่ยประมาณ 30 40 หรือราคาต่อหน่วยเนาะเรามีราคากี่อันนะคะแล้วก็2ค่ะ รหัสประเภทสินค้านะคะเนี่ยครูจะสร้างทั้งหมด2ตาราง นักเรียนเห็นไหม นะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวครูกลับมาที่หน้าจอโปรแกรม Microsoft Access นะคะ ทีนี้นะคะครูจะสร้างตารางที่1ก่อนเนาะก็คือตาราง ประเภทสินค้านะคะครูก็ใส่เลยรหัส ประเภท สินค้า นะคะ Data Type รหัสประเภทสินค้าหรือ Barcode นะคะ ครูจะใช้เป็นตัวอักษรนะคะ text หรือ text เมื่อกี้ในตารางครูบอกไปแล้วเนาะว่า ประเภทสินค้าของครูเนี่ยนะคะเป็นแบบอักษรนะคะครูก็ใส่เข้าไปเป็น text หรือ short text ก็ได้นะคะ อันที่2ค่ะพอเราได้รหัสประเภทสินค้าแล้วนะคะก็คือตัวแปรที่2ก็คือประเภท สินค้า นะคะ ประเภทสินค้าก็จะเป็น short text ข้างล่างนะมันก็จะเป็นขนาดของอักษรสมมติบาร์โค้ดเนี่ยนะคะครูต้องการจะให้มันมีขนาดแค่2ยกตัวอย่างเช่นมีแค่2รหัสคือ01กับ02ครูก็แก้เป็น2ค่ะ ประเภทสินค้าเนี่ยมันก็คือข้อความใช่ไหม เครื่องดื่มเครื่องเขียนเนี่ยนะคะครูก็อาจจะทำไมคะเปลี่ยนมันนะคะให้กลายเป็น สัก30เพราะว่ามันต้องพิมพ์ข้อความอย่างเงี้ยครูก็เปลี่ยนขนาดตรงนี้30นะคะทีนี้คำถามของครูนักเรียนช่วยกันตอบซิว่า ตารางเนี้ยอะไรเป็น primary key primary key คือไม่ซ้ำ อะไรเป็น primary key ลูก เหมือนข้อมูลนักเรียนรหัสนักเรียนเป็น primary key รหัสบัตรประชาชนอันนี้อะไรเป็น primary key คะคือคีย์หลัก ช่วยตอบหน่อยสิ ใครตอบได้บ้าง
รหัสประเภทสินค้า
ใช่รหัสประเภทสินค้าเก่งมากลูกศิลพัฒน์นะคะวิธีการกำหนด primary key นักเรียนก็คลิกที่เซลล์นั้นแล้วนักเรียนก็เลือกข้างบนลูกเห็นรูปกุญแจไหม primary key หนูก็กด1ครั้งได้รูปกุญแจมาแล้วเรียบร้อยนะคะตารางนี้เรียบร้อยเพราะตารางนี้ครูมีแค่2แบบใช่ไหมคะครูก็คลิกขวาค่ะแล้วครูก็ save teble มันก็จะขึ้นมาว่าให้ตั้งชื่อตารางนี้ว่าอะไรตารางนี้คือตาราง ตารางข้อมูลประเภทสินค้าครูก็ตั้งชื่อตารางไปอันนี้คือ ข้อมูล ประเภท สินค้าคือในร้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีสินค้าประเภทเดียวถูกไหมลูกพอหนูกดโอเคหนูจะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมคะ มันขึ้นมาพอหนู double click เข้าไปรหัสประเภทสินค้ากับประเภทสินค้าเนี่ยมันก็จะไปอยู่ข้างบนของหัวคอลัมน์ ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราเราต้องกรอกข้อมูลเข้าไปสมมุติในร้านของครูเนี่ยมีสินค้าอยู่4ประเภทประเภทที่1ค่ะ อาหาร ประเภทที่2ค่ะ เครื่องดื่ม สมมุตินะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่3ค่ะอะไรดี ยารักษาโรค ประเภทที่4อะไรดีลูกเอาอะไรดีเครื่องเขียนแล้วกันนะอันนี้ครูกำหนดง่ายๆเนาะ นะคะ ครูก็คลิกขวาครูก็เซฟนะคะครูได้แล้ว1ตารางใช่ไหมคะ สมมติครูปิดไป ครูได้แล้วเราเอาใหม่ครูก็ double click ใช่ไหมคะทีนี้ ครูนะคะจะสร้างตารางที่2ค่ะ ตารางแรกคือประเภทสินค้าตารางที่2คือข้อมูลสินค้าเลยว่าในร้านเราเนี่ยมี ขายอะไรบ้างอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็มาที่เดิมเลยค่ะ create เราเลือกteble นะคะ design table design เนาะ อันนี้ค่ะ เป็นตารางข้อมูลสินค้าใช่ไหมลูกครูก็อันแรกค่ะรหัสสินค้า ตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้รหัสสินค้าค่ะรหัสสินค้าบาร์โค้ดในร้านครูเอาแค่4ตัวพอไม่ต้องเยอะ รหัสสินค้าชื่อ สินค้าค่ะ ชื่อสินค้าก็ต้องเป็นเทคใช่ไหมรหัส เอาชื่อสินค้าไม่เกิน30นะยี่ห้ออะไรมันก็ ไม่คงไม่เกินเนาะ30หรือ50ก็ได้บางทีมันอาจจะมี ความยาวของรุ่นของอะไรอย่างเงี้ยเนาะกูอาจจะเพิ่มอีกหน่อยก็ได้30น้อยไป50โทษค่ะ พอตั้ง50ตรงเนี้ยเนาะนะคะ ชื่อสินค้าอันนี้มันมีอะไรอีก จำนวนราคานะคะจำนวนกับราคาใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะ จำนวนสินค้าค่ะ จำนวนนี้ต้องเป็นอะไรลูก จำนวนนะคะมันต้องเป็นตัวเลขถูกไหมคะเพราะว่าเอาไว้เผื่อบวกลบคูณหารแล้วก็เลือกเป็น number ค่ะจำนวน ราคาสินค้า อันนี้ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันเนาะ number นะคะ ต่อมาทีนี้เนี่ย สมมุติครูได้เท่านี้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะครูก็ กำหนด primary key ก่อน กำหนด primary key primary key ของ table นี้คืออะไรลูก
รหัสสินค้า
ช่วยตอบหน่อย รหัสสินค้าถูกไหมคะ หรือว่าบาร์โค้ดนั่นเองเวลาเราไป ซื้อของเนี่ย เวลาพนักงานถามอาจจะ เราก็ไปถามเคาน์เตอร์พี่ครับปากกายี่ห้อนี้มีขายไหมพนักงานเขาก็จะดูจาก บาร์โค้ดหรือรหัสสินค้าใช่ไหมลูก มันก็เลยต้องกลายเป็น primary key เราก็กดอันแรกลูกแล้วกด primary key ตึ๊บลงไป ทีนี้เนี่ยนะคะ ครูก็กด save อีกทีหนึ่งอ่ะมันตั้งมาชื่อตารางครูก็อันนี้อะไรข้อมูล สินค้า นะคะ เมื่อกี้ประเภทใช่ไหม อันนี้ข้อมูลนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราเนี่ยอ่ะนะคะ โค้ด ถ้าเราเนี่ยต้องการจะกรอกข้อมูลเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ครูเนี่ยวันนี้นะคะ ครูเนี่ยนะคะจะทำเชื่อม สองตารางเชื่อมสองตารางเป็นยังไง เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ นะคะ ครูต้องการเนี่ยนะคะ จะให้ข้อมูลในตารางสินค้าของครูเนี่ยนะคะ สามารถเลือกประเภทสินค้าจากตารางก่อนหน้าได้ด้วย ก็คือกดลงมาเนี่ยแล้วต้องการให้มันเนี่ยเลือกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูก็เลยจะต้อง ทำการ look up wizard นะคะ look up wizard คืออะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้ นะคะ ครูนะคะก็ต้อง ทำการแก้ไขตารางข้อมูลสินค้าครูก็จะมาที่ Design View นะคะครูต้องการเชื่อมประเภทสินค้าใช่ไหมคะ ประเภทสินค้าอย่างนี้นะคะ ข้อมูลของครูเนี่ยตรงนี้เนี่ยหนูจะเห็นว่ามันไม่ใช่ short text แล้ว เพราะว่าครูต้องการนะคะ โทษนะคะ ครูต้องการเนี่ย
ไลฟ์แล้ว อ๋อ
นักเรียนลูก
อ๋อขอโทษครับ <chuckles>
ไม่ได้ปิดไมค์ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะคะ อ่ะครูก็กลับมาที่ตาราง ข้อมูลสินค้าของครูครูบอกว่าครูต้องการจะเชื่อมประเภทสินค้าใช่ไหมคะ ครูก็มาที่ตารางประเภทสินค้าค่ะ แต่ว่าตรง Data Type เนี่ยจะไม่ใช่ Short Text เหมือนตารางก่อนหน้าแล้วนะคะ ครูก็ต้องมาที่เลือกที่ Look up Wizard ค่ะ เพื่อครูเนี่ยจะเชื่อมโยงนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นคำถามขึ้นมาถามค่ะว่าต้องการจะ Look up Wizard คอลัมน์นี้จริงๆไหมนะคะ ครูก็กดอันแรกครูก็กด next ค่ะ อันที่สองค่ะ เขาจะถามเรานะคะว่า คุณเนี่ยนะคะต้องการจะลิงก์จากตารางไหนใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามี2ตาราง ตารางที่ครูต้องการลิงก์จากข้อมูลสินค้าก็คืออันแรกค่ะ ตารางประเภทสินค้า เราจะลิงก์ตัวเองได้ไหม ไม่ได้เนาะนะคะ เราก็ต้องลิงก์อันอื่นถูกไหมคะ แล้วก็ กดเลือกอันแรกค่ะ แล้วก็ teble ก็กด next นะคะ ทีนี้เนี่ยมันถามว่าต้องการจะแสดงข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ครูนะคะก็จะกด field ที่จะนำไปใช้งานนะคะ ในกรณีที่จะแสดง type name นะ แต่เก็บข้อมูลเป็น data type นะคะ ก็กด next นะคะ เราก็เลือก ไป ปึ๊บเนี่ยทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็กด next ทีนี้เนี่ยเขาถามว่าอันนี้เนี่ยต่อมามันก็จะถามว่าเราจะต้องแสดงข้อมูลแบบไหนข้อมูลที่จะใช้จัดเรียงนะคะ ครูก็ เลือกเป็น แสดงอันเดียวพอ ประเภทสินค้าค่ะ เลือกได้แล้วนะคะ ทีนี้ เราก็กด next ค่ะ ปึ๊บ ทีนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่า ตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะแสดง ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็กด next ไปนะคะ ทีนี้เขาถามว่า เราจะต้องการทำ โทษนะคะ เราเนี่ย มันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยหนูก็กด finish ได้เลยปึ๊บ ค่ะ save ไหม save ค่ะ yes เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเรากลับมาดู อันนี้ของเรา save นะคะ ปิดไป กลับมาดูนี่สมมติเมื่อกี้นะคะ ครูบอกว่าครูจะต้องการจะเชื่อม2ตารางใช่ไหมสินค้าอันที่1 0001 อันนี้บาร์โค้ดมั่วๆเนาะนะคะน้ำดื่มสมมุตินะคะ โทษค่ะน้ำดื่มค่ะจำนวนสินค้าในร้านมี100ราคาต่อสินค้าขวดละเท่าไหร่สมมติขวดละ12 บาทนะคะประเภทสินค้าเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนะเราไม่ต้องพิมพ์เองว่าเป็นอาหารหรือน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มทำไมคะพอมันเชื่อมมาแล้วเนี่ยนะคะเชื่อมจากตารางข้อมูลเมื่อกี้ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะ เชื่อมจากตรงนี้ถูกไหมที่เราสร้างไว้4ประเภทพอเชื่อมกลับมาเนี่ยเราสามารถคลิกเลือกได้เลย นะคะ เนี่ย002โทษค่ะ0002เนาะอันนี้อะไรดี อกไก่ย่างนะสมมติ นี่ในร้านเรามี10ถุง ราคาสมมติ29 บาทนะคะแล้วก็เลือกเป็น อาหารอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำ Lookup Wizard นะคะ หรือเชื่อมโยง 2 ตารางนะคะ เชื่อมโยง 2 ตารางด้วยโปรแกรม Microsoft Access นะคะ อ่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้เนี่ยครูสามารถสร้างให้นักเรียนเนี่ย2ตารางถูกไหมลูก2ตารางแล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะคะ ในตารางนั้นๆ และทำการเชื่อมโยง2ตารางด้วยเทคนิค Lookup Wizard นะคะใช้ตัวเลือกนี้ ทีนี้นะคะ วันนี้ งานของวันนี้เรามาดู Work 5 กันดีกว่า เดี๋ยวครูขอแชร์แท็บก่อนนะ Work 5 นะคะ เรื่อง การสร้าง Database และ teble ข้อมูลสินค้านะคะ ก็คือครูจะ มีตัวเลือกให้อ่ะนี่นะ นักเรียนก็ชื่อนามสกุลนักเรียนก็ เลือกไปในการออกแบบข้อมูลตารางสินค้าข้อมูลด้วย Access เนี่ยหากต้องการกำหนดรหัสประเภทสินค้าเนี่ยควรเลือกเป็นอะไรนะ นักเรียนก็ตอบไป นะคะ2ค่ะ ถ้าออกแบบถ้าต้องการกำหนดจำนวนสินค้านักเรียนก็ตอบไปเนาะ ครูใช้อะไรเมื่อกี้เนาะ short text number ครูใช้อยู่ไม่กี่อย่างนะลูกนะคะ3ค่ะ ถ้าต้องการทำไมคะออกแบบตารางสินค้าและต้องการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่าง2ตารางควรใช้ข้อมูลชนิดใด นะครูว่าไม่ยากอะนะคะ นักเรียนนะคะเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เลย นะคะ อันนี้10คะแนนนะ มีหลายข้อเนาะ นักเรียนคะอันนี้เป็นโจทย์เนาะไม่เหมือนกับข้อมูลสินค้าเมื่อกี้นะคะครูเนี่ยให้นักเรียนดูภาพและตอบคำถามนะจากภาพตัวแปรใดเก็บข้อมูลสถานะเพศเนี่ยครูว่านักเรียนตอบได้ไม่ยากเนาะ นะคะเนี่ยนักเรียนก็ดูภาพนะคะนักเรียนก็ตอบคำถามของครูมานะคะ งานนี้10คะแนนนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำใน Google Form นะคะ นักเรียนก็มาดู นะคะว่า อะไรล่ะมันเก็บตัวแปรอะไรยังไงนะคะ คำสั่งใด เนี่ยมันเก็บตัวแปรอะไรยังไงนะคะคำสั่งใด ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็ ค่อยๆทำนะลูก ครูก็ เดี๋ยวจะปล่อยให้นักเรียนทำใครมีคำถามสงสัยอะไรไหมลูก